สวัสดีค่ะ ฉันชื่อริบบอนจังค่ะ ริบบอนจังเสียงพากย์โดย เด็กหญิงลำธารประสมนาม ชื่อเล่นชื่อฟ้า ฟ้าอยู่หมู่9อยู่บ้านปังถ้ำ เด็กๆจากสระว่ายน้ำมาเป็นสายยางค่ะ รู้สึกเท่ แฮมทาโร่เด็กผู้หญิง สุขสันต์วันเด็กแห่งชาติ 2565 2022 เด็กหญิงวรกรรมพรหมเทพ วันที่ 8 เด็กหญิงจินจุธาแซ่จาง วันที่ 8 มกราคมเป็นวันเกิดของเจียวเพชรกาเนต อ๋อวันนี้อวยพรวันเกิดของเจียวเพชรกาเนตเจียวเพชรกาเนตเสียงพากย์โดยเด็กหญิงจิดาพรแซ่ย่าง ชื่อเล่นชื่อจิดาพร วันที่ 8 มกราคมเป็นวันเกิดของกาเนตนะคะ สุขสันต์วันเด็กแห่งชาติ แฮมทาโร่เด็กผู้หญิง เด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำนักร้องเสียงพากย์ของเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำวันนี้ ริบอนจะเป็นสาวหน้าน้อยหน้าตาเหมือนลำธารจะมาพากย์แล้วนะคะ นี่ธนโชนี่พี่กี้ นี่ปัญญวัฒน์นี่โชนัทนี่ราสิมัน นี่อีคิว นี่ฮานุวัฒน์เซเต็ม นี่น้องราชเซฟูนี่น้องโชเซจ๋าวนี่ภูผา นี่วินทกร นี่ธนกร นี่พรวิพัฒน์นาทีนี่ดิว นี่พิพัฒน์นิเกอร์ นี่วรการ นี่สุกัสเป็นไงคะ ชิซุกุจาเสียงผ้าเด็กชายธนโชติแซ่จ๋าอยู่นี่ค่ะ นี่กุชนาแซ่จ๋า นี่ อันนี้ณัฐพงษ์แซ่จ๋าอันนี้สุภาษาชัยวงศ์ต่อไปที่สองวันนี้ริบอนจาจะมาพาแล้วนะคะ ชื่อนาบิดาคิมินาบิดาคิมิอันนั้นมันณัฐพงษ์แซ่จ๋าอยู่บ้านน้ำยวนอยู่นี่ค่ะชื่อนาบิดาคิมิหน้าตาเหมือนณัฐพงษ์แซ่จ๋าณัฐพงษ์อยู่หมู่บ้านน้ำยวนนั่นใครคนนี้ชื่อนาบิดาคิมิตัวสีน้ำเงินใบหน้าตาคิดสีดาคิโตะคิซายิวาซาคิชนกันตาเป็นประกายสีเหลืองปากยิ้มแย้มแจ่มใสนาบิดาคิมิตัวสีน้ำเงินใบหน้าตาคิ้วตาปากดูแลแม้ใบหน้าตาจะเหมือนกับเด็กชายณัฐพงษ์แซ่จ๋าชื่อเล่นชื่อณัฐพงษ์ ณัฐพงษ์อยู่หมู่บ้านน้ำยวนเปียบเลย อยู่นี่ค่ะเอาแล้วนี่สุวรรณชัยวงศ์ไง ริบอจังริบอจัง อันนั้นมันฟ้า ฟ้าอยู่หมู่เก้าอยู่บ้านปางถ้ำชื่อริบอจัง หน้าตาเหมือนฟ้า ฟ้าอยู่หมู่เก้าอยู่บ้านปางถ้ำนักใครคนนี้ชื่อริบอจังตัวสีฟ้าใบหน้าตาขี้มีความสุขยิ้มมีความสุขตาสีน้ำเงินปากยิ้มแย้มแจ่มใสริบอจังตัวสีฟ้าใบหน้าตาคิ้วตาปากดูแลแม่ใบหน้าตาจะเหมือนกับเด็กหญิงลำธารประสมนามชื่อเล่นชื่อฟ้า ฟ้าอยู่หมู่เก้าอยู่บ้านปางถ้ำเปียบเลยอยู่นี่ค่ะอ๋อนี่ลำธารได้ไง โอเคไหมคะ โอเคขับบ้านนี่โฮวิดีโอคลาสสิกคอลเลกชัน น้องไหนกันดีกว่า เรามาเต้นกันเถอะเอาละนะ จะอัดวิดีโอแล้วนะคะ อัดวิดีโอของเด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำ The Grammy Gold Singers GM Grammy Gold Official 59 58 57 56 55 54 53 52 51 50 49 48 47 46 45 44 43 42 41 40 39 38 37 36 35 34 33 32 31 30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงพร้อมแล้วนะคะ อัดวิดีโอ แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงอัดวิดีโอวันเด็กแห่งชาติ สุขสันต์วันเด็ก แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงพูดเก่งจังเลย สุขสันต์วันเด็ก วันที่ 8 มกราคมเป็นวันเกิดของกันเนี่ยนะคะ สุขสันต์วันเด็กแห่งชาติ 2565 Happy Children Day Hello everyone อ๋อ แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงเก่งจังเลย พูดภาษาอังกฤษ Happy Birthday Children Happy Birthday กาเนตนะคะ วันนี้วันเกิดกาเนตกาเนตเป็นจิดาพรไง Happy Children Day Hello everyone พูดภาษาอังกฤษ สุขสันต์วันเด็ก พูดภาษาไทย อันนี้เป็นไทย Stay Desk Get Flu Shot Kiss Music Shop 1แฮมทาโร่เด็กผู้หญิง แนะนำตัวละคร แฮมทาโร่เด็กผู้หญิง 2019 แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงการ์ตูน Love Live Sunshine กับ Love Live Squad Project โดเรมอน ชินจัง ทามากอจิ และซานริโอญี่ปุ่น นักร้องหญิง เสียงภาคของเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำมาโฟราจังนักร้องเป็นตั๊กแตนชลดา ตั๊กแตนชลดาเสียงภาคนัชยานันทนภัทรกุล เนิร์สจังนักร้องเป็นสิริพรอำไพพงศ์สิริพรอำไพพงศ์เสียงภาพพิมพ์ออแซ่ย่าง แองเจิลจังนักร้องเป็นหลิวอาจารยา หลิวอาจารยาเสียงภาคปนัดดาแซ่เติน ฮิมาวาริจังนักร้องเป็นจักรจันทร์วันวิสาจักรจันทร์วันวิสาเสียงภาคนัชยาสะสม จ้าจ๋าจังนักร้องเป็นเอิ้นขวัญวรัญญา เอิ้นขวัญวรัญญาเสียงภาคสุทธวันพรหมเทพ คุรุรินจังนักร้องเป็นแพรวาพัชรี แพรวาพัชรีเสียงภาคณัฐาหาสติพันธ์ โทรแฮมจังนักร้องเป็นข้าวทิพย์ธิดาดิน ข้าวทิพย์ธิดาดินเสียงภาคชนะภาแซ่ย่าง โพนี่เทจังนักร้องเป็นเอิญสุรติการ เอิญสุรติการเสียงภาคธัญญารัตน์นำโชคชัยเจริญ คิโนโกะจังนักร้องเป็นราชนกศรีโลพันธ์ราชนกศรีโลภาเสียงภาคนลดาแซ่เต็ม ดารุมาจังนักร้องเป็นผู้พวงดวงจันทร์ผู้พวงดวงจันทร์เสียงภาคเด็กหญิงพิมชยาแซ่ลิ่ว ริบบอนจังนักร้องเป็นดอกอ้อทุ่งทอง ดอกอ้อทุ่งทองเสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าว แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงแนะนำตัวละคร เสียงภาคของเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำ มาฟูราจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงชัญญานุชแซ่จ๋าวชื่อเล่นชื่อกิฟ เนิร์สจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงสุพรรษาแซ่จ๋าวชื่อเล่นชื่อขวัญข้าว แองเจิลจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงนิชนันแซ่จ๋าวชื่อเล่นชื่อเหมยเจียว ฮิมาวาริจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจชื่อเล่นชื่อวิภารัตน์ จ้าจ๋าจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงวนิดาวงใหญ่ชื่อเล่นชื่อพึ่ง คุรุรินจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงนิตยาแซ่เตินชื่อเล่นชื่อเหมยร่วง โทระแฮมจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงชุติการอภิพูลทรัพย์ชื่อเล่นชื่อโบลิ่ง โพนี่เทลจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงจิดาพรแซ่ย่างชื่อเล่นชื่อจิดาพรคิโนโกะจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงรุ่งวรินทร์ทรัพย์ทานทองชื่อเล่นชื่อยูริน ดารุมาจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงพิมชยาแซ่ลิ่วชื่อเล่นชื่อแทนดี้ ริบบอนจังเสียงภาคโดย เด็กหญิงลำธารประสมนาม ชื่อเล่นชื่อฟ้า Love Live Sunshine กับ Love Live Squad Project การ์ตูน สุขสันต์วันเด็กแห่งชาติ 2565 วันเด็กแห่งชาติเพลงเร็วก็ต้องเพลงสนุกเหมือนไทยสตรีเดสเกตฟลูช็อตคิสมิวสิกชวันลูกทุ่งซูเปอร์แซบ เรื่องหนีเที่ยวโดนตีผ้าสีดำสีดำน้ำมันเป็นปัญญาวัฒน์ Love Live Sunshine กับ Love Live Squad Project เด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านปางถ้ำไทยสตรีเดสเกตฟลูช็อต แก๊งมัธยมคือไทยสตรีเดสเกตฟลูช็อตเรื่องหนีเที่ยวโดนตีผ้าสีดำสีดำเป็นปัญญาวัฒน์แก๊งเด็กประถมคือไทยสตรีเดสเกตฟลูช็อตเรื่องหนีเที่ยวโดนตีผ้าสีดำสีดำเป็นปัญญาวัฒน์เท่ากันเดนเสียงผ้าเด็กหญิงจันยานุชแซ่จ๋าวไอเสียงผ้าเด็กหญิงทัศออนกิติสิริโรจน์เออเสียงผ้าเด็กชายจักริดโพธิศาสตร์ มาฟูราจัง 0.17 เนิร์สจัง 0.37 แองเจิลจัง 0.29 ฮิมาวาริจัง 0.27 จ้าจ๋าจัง 0.34 คุรุรินจัง 0.30 โทระแฮมจัง 0.19 โพนี่เทลจัง 0.20 คิโนโกะจัง 0.23 ดาโรมาจัง 0.36 ริบอจัง 0.21 ระยะเวลาเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำ โฮโนกะเสียงภาคทิติภาสุโลพันธ์ โคโตริเสียงภาคสุทธาวันพรหมเทพ อุมิเสียงภาคธนพรแซ่เติน มากิเสียงภาคธัญรัตน์นำโชคชัยเจริญ เอริเสียงภาคชนะภาแซ่ย่าง โนโซมิเสียงภาคพิมพ์ออนแซ่ย่าง นิโคเสียงภาครัติการโรจนะสายชน รินเสียงภาคเด็กชายทิติวุฒิแซ่จ๋าวคายโยชินเสียงภาคหาไทยชนกแซ่จ๋าว ชินจังเสียงภาคเด็กชายจักรีโพธิศาสตร์ โดเรมอนเสียงภาคเด็กชายยศพัฒน์คารเขื่อน จิกะเสียงภาคณัฐฐาหาสติพันธ์ โยเสียงภาคซัวซาวา ริโกเสียงภาคนัชยาสสม รูบี้เสียงภาคช่อทิพย์คำหลวง ฮานามารุเสียงภาคสุพนีขันเรื่อง โยฮาเนเสียงภาคพรธิราอภิภูลทรัพย์ ไดยะเสียงภาคสุชาดีคามา มาริเสียงภาคสิริวิมลสิริรัตน์ คานันเสียงภาคนัชยานันทนภัทรกุล อ๋อ Love Live ซันชากับ Love Live Coda Project ชินจังกับโดเรมอนเป็นการ์ตูนเด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำ Love Life เด็กเด็กเด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำเป็นเรื่องหนีเที่ยงโดนตีนะคะ เรื่องหนีเที่ยงโดนตีผ้าสีดำสีดำน้ำมาเป็นปัญญาวัฒน์พี่สาวเต้นเพลงคู่แรกอยู่ เดี๋ยวพี่อายุ12ก็จะเข้ามาไม่งั้นเดี๋ยวโดนพี่เขาตีนะ ห้ามเขียนของพี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะตีเอา
แต่อนาคตยังไงเล่าแล้วนั่นมันอะไรไอ้จอแจนกับเจ้าเด็กที่สุกี้นั่นมันอะไรกันนะ เป็นแบบนี้เพราะฉันนะ ก็เคยบอกไปแล้วนี่นะว่าอนาคตมันเปลี่ยนกันได้อะ หมายความว่าก็อาจจะโดนเด็กที่สุกี้ยกฟ้าไปก็ได้นี่นะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจ ชื่อเล่นชื่อวิภารัตน์เด็กๆย่างยาวปัดเทียมเหมือนเบย สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงนิตยาแซ่เติน ชื่อเล่นชื่อเหมยร่วง ตี้เล่นตุ๊กตาค่ะตี้บอกไม่ถ่าย สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงลำธารประสมนาม ชื่อเล่นชื่อฟ้า เด็กๆจะสาวว่าน้ำมาเป็นสายยางค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงชุติการอภิภูลทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อโบลิ่งตี้บาบาอย่างนี้ขอซ้อมอะไรสามชายนิดนึง ตี้เซโอซอเฮียบาบาอย่างนี้ขอซ้อมอะไรสามชายนิดนึง สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงนิชนันแซ่จ๋าว ชื่อเล่นชื่อเหมยเจียว ตี้รู้สึกดีมาเทียแรก็เล่นทุกทีค่ะ
มีสัตว์บางประเภทนะอย่างเช่นนกนะปกติเกิดมาเห็นสิ่งที่เคลื่อนไหวสิ่งแรกก็จะจำได้ว่าเป็นพ่อกับแม่ โดยปกติแล้วนะ
มาริโอฮาระเสียงภาคสิริวิมลสิริรัตน์ จิกะทาคามิเสียงภาคณัฐาหาสติพันธ์ โยวาตานาเบะเสียงภาคซัวซาวา ริโกะซากุระอุจิเสียงภาคนัชยาสะสม รูบี้คุโรซาวะเสียงภาคชอเทียงคำหลวง
นี่ละ เห็นไหม ตามไปเลยตามไปเลย
คายศชินเสียงผ้าหาไทชโนแซจ๋าวโฮโนกะโคซากะเสียงผ้าทิติภาสุโลพันธ์ รินโฮชิโซราเสียงผ้าเด็กชายทิติวุฒิแซ่จ๋าวเอริอายาเซเสียงผ้าชนะภาแซ่ย่าง นิโคยาซาวะเสียงผ้ารัติการโรจนะสายชน แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงจะมาร้องเพลงหน้าที่เด็กอดีตขณะสุนทรภรณ์สุขสันต์วันเด็กแห่งชาติจัดงานวันเด็ก 2565 เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
เอาไปใช้เลย ไปเลยไปเลย ตอนนี้เธอก็เป็นเจ้าสาวของฉันแล้ว
เพลงหน้าที่เด็กอดีตขณะสุนทรภรณ์ของเด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางท่านนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต่อมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต่อมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์ รู้บาปบุญคุณโทษ สมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน อ๋อแฮมทาโร่เด็กผู้หญิงร้องเพลงหน้าที่เด็กอเดขณะสุนทราภรณ์ร้องเพลงเก่งจังเลย เพลงหน้าที่เด็กคือวันเด็กแห่งชาติ สุขสันต์วันเด็กแห่งชาติ พูดพร้อมกันนะคะ
ที่เหลือก็แค่ทาชิสุกะ
สุขสันต์วันเด็กแห่งชาติ 2565 เก่งจังเลยค่ะแฮมทาโร่เด็กผู้หญิงแฮมทาโร่เด็กผู้หญิง สุขสันต์วันเด็กแห่งชาติ 2565 อันนี้เป็นเรื่องหนีเที่ยวดนตรีพระสีดาสีดาเป็นปัญญาวัฒน์ไทยสตีเดสเกตฟลูช็อตคิสมิวสิกช็อปวัน
จริงๆนะฉันไม่อยากจะใช้ของแบบนั้นด้วยอ่ะสิ อุโมงค์ส่งตรง
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงลำธารประสมนาม ชื่อเล่นชื่อฟ้า วันนี้ริบบอนจังจะมาร้องเพลง เด็กดีโดย Rose Media and Entertainment ฉันรับฟังได้แล้วค่ะ
โดเรมอนเดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องอ่ะ
เพลงเด็กดีตอนวันเด็กแห่งชาติ อ๋อ นี่ก๊อฟไง ส่วนบิ๊กจะไปลำธารไง อ๋อ นี่โบลิ่ง อันนี้ฟ้าไง ตื่นแต่เช้าเราล้างหน้าแปรงฟัน รีบแต่งตัวเราจะไปโรงเรียน พบเพื่อนพบครูเรามีความสุข แสนสนุกเมื่อไปโรงเรียน หัดอ่านเขียนตั้งใจเรียนวิชา เร่งศึกษาหาความรู้ภาคเพียรกลับจากโรงเรียนก็เขียนก็อ่านทำการบ้านที่คุณครูให้มา เสร็จเรียบร้อยเราก็กราบตำรา ถึงเวลาต้องทานอาหารเย็น อาบน้ำแปรงฟัน สวดมนต์เข้านอน ตื่นแต่เช้าพร้อมจะไปโรงเรียน อ๋อ นี่ลำธารได้ไง เพลงเด็กไทย มารยาทไทยคือวันเด็กแห่งชาติ เท่าเพลงเด็กดีโดย Rose Media and Entertainment ฉันรับฟังได้แล้วอีกค่ะ เพลงเด็กไทยมารยาทไทย วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติสนุกจังเลย เป็นเรื่องหนีเที่ยวดนตรีนะคะ อ๋อนี่การราวีไง ส่วนพี่โจเป็นลำธาร เมืองไทยชื่อเดิมนั่นคือสยาม ตั้งมานมนานกว่าหลายร้อยปี เมืองไทยของเรามีสิ่งดีๆ ขนบธรรมเนียมประเพณียาวนานสืบมา เกิดเป็นไทยทุกคนนั้นต้องรักชาติ มีศาสนาที่บูชาไว้ในจิตใจ พระมหากษัตริย์ ประมุขของประเทศไทย สามสิ่งคงไว้อยู่ในใจชาวไทยทุกคน สามเป็นธงสามสีนั้นปลิวสะบัด ให้สีแดงไว้แทนสีของชาติไทย พุทธศาสนาสีขาวนั้นเหมาะกว่าใคร น้ำเงินยิ่งใหญ่ประมุขชาวไทยของเราทุกคน อ๋อนี่ก็ไงอันนี้โบลี่ไง ส่วนริบอจะเป็นลำธารนะไงอันนี้ลำธารนะไง เมืองไทยชื่อเดิมนั่นคือสยาม ตั้งมานมนานกว่าหลายร้อยปี เมืองไทยของเรามีสิ่งดีๆ ขนบธรรมเนียมประเพณียาวนานสืบมา เราเด็กไทยสวัสดีพร้อมยกมือไหว้สวัสดีค่ะไปไหนมาไหนก็ต้องไหว้ก่อนกลับต้องลา มารยาทของไทยสอนไว้ตั้งแต่เกิดมา ควรรู้คุณค่าดีนักหนาเกิดเป็นคนไทย เด็กทั้งหลายต้องจำไว้ให้ขึ้นใจ เคารพกราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราเป็นเด็กไทยคงไว้ซึ่งสิ่งดีงามชั่วลูกชั่วหลานมารยาทงามเด็กไทยทุกคน ชั่วลูกชั่วหลานมารยาทงามเด็กไทยทุกคน
โนบิตะจ๊ะ โนบิตะ
แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงร้องเพลงวันเด็กแห่งชาติ สุขสันต์วันเด็กแห่งชาตินะคะ หรือบอจางร้องเพลงเด็กดี เด็กไทยมารยาทไทยร้องเพลงเก่งจังเลยค่ะ
นั่นสินะ